หนูอะไร
หัวตอนนี้อะ
แกล้งอะไร พี่แกล้งอะไรครับ
แม่ได้คอนเทนต์แล้ว
จุกแห้งแล้ว
ไม่ได้แกล้งหรอก เจ้าของ
ใช่ เจ้าของบอกหิวตำบักหุ่งแหมเอาเราก็ไปซื้อให้สิ อะผมครับ
ไปซื้อที่ไหน
ข้างหน้านี่ไหม
แสดงว่าแสบเติม
โอ้ บักฮุงตำบักฮุง
พ่ออุ๋งอิงบอกพี่อาร์มไปทันทีเลยไหม
เออ
ล่ะบ่ได้บอกให้ไปซื้อสักหน่อย
เอาคือบ่นเฉยๆ
ใช
เอา
่
เอาความเป็นพี่ชายมันก็ก็ไม่อยากให้น้องอดไง
ซื้อมาหนูเห็นหนูก็อยากกินสิ
พ่อจะว่าพี่สพ่อซะ
<laughs> โอ้โหสวัสดีลูก
ไปด้วยไหมพรุ่งนี้
ก็ได้ไปครับ ไปงานบวชพี่บอล อนุโมทนาบุญพี่บอลยัง
อนุว้า
อนุโมทนาบุญพี่บอลก่อน
โมทนาบุญพี่บอลนะคะ
อ่า อ่า โอเค บ๊ายบาย
แล้ววันที่หนึ่งไปไหม
ไป ไปแน่นอน ต้องไปอยู่แล้ว ไปทำบุญ ไป
ไปไป
<laughs> ไปจากไปก็ไป
มื่อนี้จอดปั๊มบ้านหาปั๊มนี่ล่ะกี่แตกได้
สองพ่อเอก มาส่งอีหลา
อุ๋งอิง
กลับนะครับ
มีคนมีคนไปลงอันพ่อกันใช้ว่าเป็นพ่อนุ่นไหมอันเอียงก็เราจอยลงเรียนนอก
เฮ้ยโอ้
เอาพี่อาร์มเดินดีๆก็ไม่ได้ไปเตะอันนั้นของเขา
ย้ำประมาณ ประมาณสองรอบ
อันบอก
เขาไม่ยอมรับเลยเลย
เรา เอาขึ้นให้แล้ว
ย้ำ
อ๋อ
พี่รถกับมันได้ออกกันนี่เด้
มันเร็ว
อีหยังก็พี่นนท์มาได้เดาปานนี่
พี่นุ่นอะไปแล้ว ไปได้เปรียบได้เลย
เออเอา
ที่เนี่ยได้ไปว่าหนาพี่นุ่นอะไปแล้ว
แม่นบอก
เออ
โอ้ย
หนาพี่นุ่นอะไปแล้วพิจารณา
ไม่กี่วางได้เนาะ
พิจารณาเด้อผู้เจ้า
เออ บ๊ายบายครับแอดพี่แอดมิน
เพราะว่า พี่นนท์พร้อมลงแล้วทำไมขาโค้งจัง
พี่ปันปาน
ก็บ่ได้นานแล้ว
อุ้ยนาฬิกาปลุกแล้วตื่นแม่
นาฬิกาปลุกอะไรครับนาฬิกาปลุกพี่แองจี้เป็นไงครับวันนี้วันนี้แต่งหน้าเป็นไงบ้าง
วันนี้เป็นไง โอเคค่ะ
โอเคค่ะเนาะแล้วอากาศหนาวไหมเดี๋ยวนี้
ใช่ ฮะ
เพชรบูรณ์น่าจะหนาวดิ
หนาวเหรอ
หนาวหนาวมาก
ไม่พี่ใส่กางเกงขายาวใช่ไหมนี่
อ
ปกืติพี่จะใส่กางเกงขาสั้นเพราะว่า
ม
มันฮอแล้ว
โอ้ มันฮอส
ใช่
โอ้ย
ต้องมาปีนี้คือเท่าเนี่ย เอา
อ๋อ
เอาไผ
ไผ
ว่าไผ
ว่าไผ
อันนั้นได้อันนั้นได้คุณนี่เด
อะไร
เท่าอ่ะ
โอ้
หันมาทางหลังแม่ลูก
ของล้างแข้งขา
ลบตัวละ
ลงกันหมดเออ
โอ้แองจีบเนอะ
เราควบเขามันลบไปได้หรอกพอ
พ่อกันชัยนี่พี่สุดแล้ว
ปีนกล้ามาสั่น
ตีนกาเป็นตีนกา
พี่กา
ตีนกามาสั่น
รถแค่นี้อัน
บ่แม่นอยู่แปดศรีสะเกษ
เออแมนมืออื่นเขาปิดไปบ้านนอกแล้วเขาต้องหันหลอกสำเนียงที่สุดเสียตัว
ตีก้า
ตีนกา
ปลารถจอดเป็นแถวอยู่พี่น้อง
สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์มันจะที่สะเกต
เขาเขาอยู่แปดศรีสะเกษไงพ่อ
บรรยากาศบ้าดสอดแจ้ง
มาเลยเด้อ
นี่โบสอดแจ้งอ่ะ
เฮ้ย
ไผ
เมืองสุรินทร์เหรอ
บ่แม่นไอเดียอยู่อำเภอใดเหรอ
อำเภอโอ้ยเบางานมืออื่นแหม
เอาเหรอ
อบตตรวจมันถึงมาอบตตรวจ
อบตยังก่อ
ตรวจ
อบตตรวจ
ตรวจบ่
อำเภอศรีนรงค์
น้องนี่เป็นสาวสุรินทร์เป็นคน
ตรวจ
อุ้ย
สุรินทร์และถิ่นเมืองช้าง
เออช้างใหญ่มีไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บีลองเตะ
บอกเอกจะใส่ฉันได้กันอ้วกแลนบอกเอก
แบตเหลืออยู่แบตเหลืออยู่
วันนี้เราวันนี้เราไปเจอกันค่ำนี้เราไปเจอกันที่อ่าบ้านเพชรละครนะคะ
บ้านเพชรละคร
ตำบลเพชรละคร
ตอนนี้เหรอ
เล่นใน
อำเภอ
เป็นละคร
โรงเรียนแม่นบ่
อำอำเภอหนองไผ่จังหวัดอ่า
โรงเรียนเจ้ะ
เป็นละครเหรอ
เพชรบูรณ์
เหมือนกับเคยไปเลยบ้านนี้
เรื่องอะไรครับ
นะ
เอารถคันไหนเอา
ส่งขึ้น
รถคัน
รถเจ้าของคัน
รถแล้ว
นี้
ไหนเอา
โอ้ย
เออ
อ่า
ขอยังยางเลยรถจะของเอา
เอา
หอบตะกร้ายังอุ้ยน่ารักเห็นตุ๊กตาแมวเพี้ยนจีน่ะน่ารักเถอะ
ไม่เลยเหรอ
แม่นบ่ล่ะไม่รถเจ้าของบ่
ไปเดินนักข่าวตีนอ
เอามาแจกเนี่ย
แต่ก่อน แต่ก่อนรถตู้หลายคนนะตอนนี้เริ่มลอยล้อเหลือสองสามคน
การชัยล่ะคะ การชัยจะนั่งรถตู้ไหมคะปีหน้า
เอานอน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 
นอนนอนเลย
นอนเอ
ไม่นั่งนะนอนอย่างเดียว
อ
พักขาโค้งแล้วค่ะช่วงนี้นะคะ
นอนอย่างเดียว
ข่อยข่อยเขอใจแล้วเหรอเราเป็นหยังเราคือปวดขาพยากันชัยหมู่บ้านข่อยทายที่แปดคลิปข่อยเจ็บแอวว่าสัน
เป็นไง ฟาสมึงเดาไปรับสิ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
บ่
มึงเดาไปรับสิมึงสิกดแอร์
ไหนเป็นจังไดวะ
บ่สถานที่มันบ่สม่ำเสมอแม่พ่อ
ถ่ายไปเดาไปเป็นจังได
ตกหลุมมันบ่อ่ะถ้า
ตั้งดาวตั้งตกหลุม
เอา
ถ้าถ้าตกหลุมมึงดู
แม่ยุ่งสิล่ะ ต้องโหบยังสิล่ะข่อยว่าข่อยเข้าใจพยากันชัยแล้ววะวันนี้มันปวดมาหอดพี่อีหลีเด้อพอ
เออ ใกล้แล้ว
ปวดอีหลีข่อยเชื่อเจ้าแล้ว
โอ้ย
ซุปตา
เป็นยังไงเหรอสาวส้มสาว
พี่อาร์มนั่นล่ะ
เอา
ตำบอกฮวงมาหลอม
อยากถ่ายคลิปไปเด
เสียอำหัวถล้อกค่ะวันนี้นะคะ
ใครบอกเนาะโอ้
ถ้าพูดเสียอาร์ม
หัวค่ะ
หัวคักอีหลี
ท้องเสียได้เด้อ
ทั้งตายทั้งหัว
ถ้าพูดเสียอาร์มขี้แตกเนี่ยเด้อ
โอ้ย
อืม
แหม่เออเออเสียอ่างมาได้มากเนาะ
เจ้าอย่าลงผัวเจ้าเด้อแม่
เออมันนี่แหม่
เอา
หัวเราคือเสียนนท์เลยมันแม่นเราคิดหอดผัวเราเหรอจริงคือ
ไป
โอ้ยเห็นแชทกันกับพ่อการใช่เป็นกันเองได้บางส่ง
เขาคอกันเขาคอเขาคอกันตลอด
เออ
พ่อการใช่กับเสียอาร์มนี่เป็นกันเองได้บางส่ง
แต่ละอย่างแต่ละอย่าง
ทาเนี่ย
เออ
อ้าวถ่ายได้ไหมนะ
ทาเนี่ยทาเนี่ย
โอ้
โอ้
พ่อเอกรัตนบุรีไปอยู่กับพ่อเอกบ่
เอา
ไปอยู่ใส
ไปนอนน้ำพ่อเอก
ไปไปแนะนำกดไป
โดยไปไปตลอดนี่ล่ะ
มีเรื่องเกินไป
เอ้ยเราบอกแล้ว
ลูกตอนมาไปเห็นรถพี่เอกจอดอยู่ในป่าพุ่นน่ะจ้ะไปเฮ็ด
โอ
เอ้อ
คือลูกลากแถเป็นนอนอย่างในป่า
หาเศร้าโฮมซื้อ
โอ้ยแม่แม่แม่ลูกก็ได้
ๆยังล่ะ ยังล่ะ
หลบกล้องนะ
โอ้ลบก่อนโอ้ยผมเป็นยังบ่ต้องลบนะครับบ่ต้องลบบ่ต้องลบ
อะไร
แขนพอกตีนี่คือแหล่แท้
โอ้
ตำมึงไอ้หาไปเลยจะถีมึงสุดเสาเนาะเอาป้าหมดไป
เอาเอาเอา
อ๋อ
มาเอกเอกเอกมาแกสมดอกแก
เกิด อ๋ออ๋อโอ้
โอ้โอ้แซ่บสอง
เดี๋ยวไปยื่นขึ้นมาบนนั้นหอดไป
แซ่บสอง
มันปลาน้ำไปเนี่ยมันปลาน้ำมามันปลาน้ำไป
แซ่บ
เออยื่นขึ้นเดี๋ยวกูจะเอาผ้าลบน้ำดอก
นี่เนี่ย น้ำ
พูดน้ำ
เออเออเออ
น้ำ
เออ
น้ำน้
เอ้ยน้ำตกน้ำแตกมันพะดุเถอะตัวแดดมึง
ของมันหยุดเอง ำไอ้ผมขอน้ำได้ไอ้น้ำข่อยเอาไว้กินยา
ไปไปเดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยครับ
เกิดเป็นเกิดเป็นผู้หญิงผู้เดียวได้ชายชะกันกับแต่ญาติเนาะ
นี่สิละข่อย
ครับ
แตง
เป็นผู้หญิงอ่อนแอต้องข่อยเกือบถึงข่มขืนเห็นบ่เมื่อ
ไปเองดิ
โอ
กี้
คำมาแล้วลึกลับ
้ไปสิไปเซิงอยู่หัน
หาหมองห่มเศร้านอน
ขนาดแจนบาทยังบ่เซิง
คำมาแล้วลึกลับเสียเขาไปได้อยู่ในป่าเนี่ยจะไปอยู่อหยังป่า
ไปเศร้าห่ม
เศร้าห่มหยังคำว่าแห้งแล้ว
มันเจ็บปวดนะ
บ่บ่มองเว้นมันแดดมันจอดรถเพื่อนมันก็เลยทำ
ไปแต่ในป่าน่ะนะ
ไปเดินทางปลอดภัยจ้า
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
นี่ห้องเป็นคนซิ่ง
ไปหาจับไปหาจับนมหำเขาไหม
เสียงห้องเป็นคนซิ่ง
เอ
บอเสียง้ดีใจประจำ
ย
ไปแล้วครับ
เออบ่อยครับพี่สติ้งใจได้ไอ้
พ่อ
ครับ
พี่สติ้ง
เอาเอาคันนั้นไม่ออกมาเหรอ
โทรศัพท์บีหยุดเองไหม
ตั้งนาฬิกาไว้เก้าโมงนะครับอยู่นี่
ฮะ
เดินทางปลอดภัยนะพ่อ
เดินทางปลอดภัยเมื่อไหร่เจอกันอีก
ปลอดภัยนะทุกคนครับ
เอาเต็มเต็มมาไหมเนี่ยมาเรีย
เมื่อไหร่เจอกันอีก
เออน่าจะ
รถ
สุรินทร์ป่ะเออบ้านบ้านน้องใช่ไหม
ใช่ น่าจะ น่าจะ น่าจะบ้านนะครับ
โอเคเออ โอ้กูพูดถึง
เจอกัน
แน่ๆต้องขอบคุณเสี่ยอามากเลยนะถ่ายรูปมาแล้วขาวสงสัยแต่งแอป
เอาพี่บีทำไมหัวเราะ
เราลงทุนซื้อแอร์เบิดบักหลายบาทเด้อ
ไม่
คนแต่งแอปไปข่อยออกมาขาวขาว
โอ้ยไปเถอะรถ
พี่บีสวัสดีครับพี่บีสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
พี่บีเดินทางปลอดภัยนะพี่
เดินทางปลอดภัยจ้ะ
นะครับผม ไว้เจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
ปลอดภัยจ้า
มันไม่บีเหรอ
จ้ะ
ครับ
ฮะมันไม่บีเหรอ
โอ
สวัสดี
้
พี่โยสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
บายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
มามาก็พูดได้ไง
มา มากับพี่อีกคนนึงโอ้
จะไปเพชรบูรณ์ไหมคะ
ไม่ได้ไปจ้าโอ้
วัน เล่าเล่าถ่าย
แมน
อ๋อ
คลิป
ให้
บรรยากาศดีดี
คนเล่าอ่ะ
ให้
เขาถ่ายคลิปบนสมุด
ให้นางนางเอกเอมมี่เดินทางปลอดภัยนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยกลับบ้าน
ไม่ไม่ไม่ไปงานบวชน้องชายต่อ
โอเค
โอเคบ๊ายบายจ้าอ่านไปแล้ว
มาลำบากไงแต่ลำบากใจเนาะ
ปวดแขนน่ะ
ฮะเออลืมลืม
พักผ่อนแขนได้เด้อ
ลืมปวดลืมปวด
ลืมตัวลืมตัวด้วยเออ
ไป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 
เบียร์บ่ปวดแต่ขาเด้แขนก็ปวด
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่โบ๊ทบ๊ายบาย
เจ้าหน่อยก็ เจ้าหน่อยก็ปวด
สุดยอดสุดยอด
ฮะ
เมลอนเมลอน
ครับ
เมลอน
อันตอนนี้หล่อนหล่อนร้ายเราหล่อนเหลือแต่ไหนแล้วตอนนี้
<laughs> โอเคครับบ๊ายบายจ้า
เหลือแต่ไหนแล้ว ครับสวัสดีครับ
ครับแล้วพี่น้อง โอ้ยางยาง โอ้ บรรยากาศพี่น้อง โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับฤาษีโอ้
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยว
โอ้ สุดยอด สุดยอด
รับคนครับครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีจ้าคิดถึงคิดถึงเสมอนะจ๊ะ
เสี่ยอาร์มไปแล้วครับเตง เอ้ยปากหวานอะไรอาร์มเอ้ยเป็นรถหุ่นแน่ก็ติดจ้อยก็ติดน่ารักก็ได้บักลาเลย
จ้า สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
พอกันมาเลี้ยงครับ
ครับสวัสดี สวัสดีครับ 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 ครับพี่ๆทุกคนน่ารักนะครับผมเก้พี่น้องแล้วคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เออไว้เจอกันรอบหน้านะครับ วันนี้ผมก็ต้องน่าจะได้เดินทางไปที่ที่งานบวชน้องชายนะครับ ที่บรบือสารคามนะพี่น้องเนาะนะครับแล้วคลิปนี้ สวัสดีครับ